หาดปราณบุรีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่เกษราจะ พาเพื่อนๆมาเที่ยว ทะเลนะคะ มาเดินชายทะเลที่แหลมเกต ปากน้ำปราณบุรี แล้วก็จะพาไป ชมตลาดทางโน้นค่ะ เรามาเดินกันก่อนเนาะเห็นไหมคะเขามีที่นี่เขามีทำที่ไว้ให้ คนเดินค่ะเพื่อนๆทำที่อย่างดี ให้คนเดินตามชายหาดนะ ตามชายทะเลเห็นไหมคะ มาเดินออกกำลังกายมาวิ่งมาตกปลา ได้ตามอัธยาศัยค่ะ ด้านโน้นจะเป็นหัวหินค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ด้านโน้นไปทางโน้นเป็นหัวหินเนาะ วันนี้คลื่นก็โอเคค่ะ คลื่นทะเลไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าวันสองวันมานี้ฝนตกทั้งวันค่ะ วันนี้ก็หาโอกาสที่จะ ออกจากบ้านก็ลำบากหน่อย เพราะว่าฝนตกนี่ฝนเริ่มที่จะซาก็เลยมีโอกาสได้ออกมาเดิน ทะเล ชายทะเลนะคะ ทะเลตรงนี้จะไม่มีหาดนะเพื่อนๆ นอกจากเวลาน้ำลงจริงๆถึงจะมีหาด เพราะว่าทาง เทศบาลเขาก็มา ทำเป็นที่เดินแล้วก็ทำที่กั้นเพื่อไม่ให้น้ำมันเซาะเข้ามาเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็เป็นถนน แล้วก็มีรีสอร์ท มี ธุรกิจ ตามชายหาดไปเรื่อยๆค่ะ ทะเลตรงนี้จะไม่มีหาดจริงๆ แต่ถ้าน้ำลงลึกๆก็สามารถลงไปก็เป็นหาดได้นะคะ ก็นะคะนี่เป็น Big Change Hotel ที่ อยู่ที่ปากน้ำปราณละค่ะ Hotel อะไร ใหญ่โตเนาะ รู้สึกก็พอมีลูกค้า มาพักมั้ง เก่งจังอะโอ้
ปลาทรายปลาเห็ดโคนที่เขาไป อะไรทอดน้ำปลาแกงป่า
น่าอร่อยนะเนี่ย
อร่อยอร่อยมาก
เอาอะไรทำเหยื่อ
กุ้งนี่กุ้ง
กุ้งเหรอคะอ๋อ โอ้ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย นี่คือเหยื่อนี่คือปลาที่ตกได้
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่คือเหยื่อ
นี่คือเหยื่อนี่คือปลาที่ตกได้นะโอ้
ใช่
สุดยอดเลยสุดยอดเลย น่าสนุกอยู่ถ้าตกปลาได้อะเนาะ เออกิน
ปกติมาเช้าไงตกทีโล2 โล ทีนี้มาบ่ายสามบ่ายสองเลย
อ๋อถ้าตอนเช้าจะกินดีกว่า
ไอ้คลื่นมันแรงปลาก็ไม่ค่อยกิน
อ๋อโอเค
พอคลื่นแรงปลามันจะเมาคลื่นมันจะออกนอก
อ๋อเหรอปลามีการเมาคลื่นด้วย
มันก็จะออกลึก
ฟังไหมฟังไหมว่าเวลามาตกปลาตอนไหนมาตกถ้าคลื่นแรงแล้วไม่มีปลา ต้องให้คลื่นสงบเราจะตกได้ดีกว่า
แต่วันนี้ตัวมันก็ใหญ่นะ
เหรอคะ
ตัวแบบนี้
เออเห็นไหมคะนี่ปลาทรายใช่ไหมคะ
ปลาทราย
ปลาทราย
ปลาทรายปลาเห็ดโคนเรียกสองอย่าง
เหรอคะอ๋อ
ชอบ
อืมชอบตกอยู่แต่ไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลา ไม่มันอยู่ประสาทเราว่ามันระไวหรือเปล่า
เหรอ
มันตอดบางทีมันค่อยๆเหมือนเข็มสะกิดเรา
อะไรมันจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเลยเหรอฮะเพราะเราโยนลงไปเฉยๆไม่มี
เออใช่ มันเหมือนเข็มมาสะกิดเราอะ
อ๋อเพราะตัวมันเล็กด้วยเนาะมันก็เลยเออ เออเข้าใจ
แต่พวกนี้ดึงไม่ค่อยมานะมันใหญ่
อะไรอค่ะ
ดึงไม่ค่อย
อืมอืม แล้ว
มีงัวเยอะ
แล้วอีกชนิดหนึ่งปลาอะไรนะ
ไอ้นี่ปลา แป้น
ปลาแป้นอ๋อ เอาเหรอคะ
นี่เห็นไหมเขาจะช่วยสาวโยน
เอ อเก่งมากเลยได้ตั้งเยอะนะ
แคสไปชุบ
มาจากที่ไหน
สนใจ อยู่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่ปานเหรอ
อยู่ที่บางพง
อ๋ออยู่วังพง
อ่ะอยู่ที่ไหนคะ
ผมก็อยู่วังพง
อ้า มาเจอคนบ้านเดียวกันน่ะ
อยู่ตรงไอ้ แถวโรงงานเจลัง
เหรอคะ
มาขับรถ
อ๋อเหรอโอเคโอเคมาถึงนี่อะมาตกปลา
เอารถเครื่องมา
โอเคโอเคโชคดีค่ะโชคดีพอแล้วเหรอรู้ตกปลา
ก็จะมาตกตรงนี้ดูว่าจะกิน
อืม อ๋อเก่งมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอถ่ายรูปกับต้นตาลสามต้นหน่อยค่ะ นี่คือ เอกลักษณ์ของปราณบุรีค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวปราณบุรีต้องมาจอดรถตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับต้นตาลสามต้นนี้แหละค่ะ ถ้าใครไม่มีรูปนี้แสดงว่ามาไม่ถึงปราณจ้ะ ส่วนเราก็เป็น local นะคะ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว แต่มาที่ไหนเราก็มาถ่ายรูปกับต้นตาลสามต้นทุกครั้งล่ะค่ะ เพราะกลัวว่าไม่ถึงปราณบุรีจ้า ไปเราจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดค่ะ ตลาด ชายหาดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ค่อยมีคนเพราะว่า ฝนตกจ้ะ ฝนตก อีกหน่อยนักท่องเที่ยวก็เริ่มออกมาฝนเพิ่งจะเริ่มหยุดจ้ะ There is market here every day. หมึกย่างนะคะ
Start around 3 o'clock
ของขาย
in the afternoon. They sell only food, all kind of food here.
ยำ
สั่งได้นะคะยำแหนมสดยำขนมจีนยำ
ค่ะ โอ้ อร่อยค่ะ ไก่ย่างไก่ย่าง น่ากินเลยนะ โอ้โห หอยแครงหอยแครง นอนก็ระบายแล้ว
Thai people love food, love to eat. Yes, we have a lot of delicious dish.
ปู ทอดน่าอร่อย
You can find
อร่อยนะอร่อยนะอร่อย
street food everywhere in Thailand.
จริงเดี๋ยวขอยำ Sour and sweet, very spicy.
You never ever go hungry in Thailand. เผื่อเพื่อนๆได้มาเที่ยวที่ปราณบุรีนะคะเพื่อนๆอย่าลืมแวะมานะคะ ตลาดชายหาด ที่แหลมเกตค่ะ มีทุกวัน ขายเฉพาะอาหารค่ะเพื่อนๆค่ะ มีอาหารมากมายอร่อยอร่อยทั้งนั้นค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนจงเฮงๆ รวยๆ แล้วก็ปังๆ เจอกันคลิปต่อไปจ้า